สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลือดบ้านนอกครับผม เป็นงัวสายพันธุ์ที่ กินนมดีครับ กินนมดีกว่างัวบราห์มันที่ผมเลี้ยงมาสามตัว หันแม่มันไม่ได้ซาบกินแม่มันได้เลย จะกินนมอย่างเดียวครับ ยอมรับเลย กินดีครับ จะกินนมอย่างเดียวเลย ไปจนนมแม่มันละ ถ้าเทียบกับตัวแม่นี่ คนละไส้ครับ แต่ต้องดูเรื่องพัฒนาการการเจริญเติบโตครับ มันเป็นงัวที่ดูสมส่วนครับ เป็นงัวที่บ่สูงแบบงัวบราห์มัน นี่เป็นรอบที่สี่แล้วครับ กินนมเนี่ย ภายในเวลาประมาณสามชั่วโมง กินไปสี่รอบ ใหม่ๆต้องคอยจับหัวนมยัดใส่ปากครับ เพราะหัวนมแม่มันใหญ่ แต่ตอนนี้แม่มันมาเตะแล้วครับ อาจจะเตะน้อยๆครับ เตะมาแห้งแล้วใหม่ๆก็เอามือช้อนกลางกลางหัวไว้ครับ แล้วก็เอายัดใส่หัวนม มันจะดูดคนเดียว นี่หลอดต้องแม่มันได้สบายกว่าตัวน้อยกว่าอินครับ ไออินตอนเกิดจะตัวใหญ่กว่านี้ แต่แข็งแรงครับ มันดูแข็งแรง เดินเก่งครับ ตัวอาจจะบ่ใหญ่ครับ แต่ทรงมันได้ครับ ทรงมันได้เลย เกิดคนเดียวครับ น้ำหนักแรกคลอดต่ำ อันนี้เป็นข้อดีของมัน อย่างแสนดีนี่เป็นงัวตัวใหญ่ครับ สามารถเกิดคนเดียวได้เลย โดยที่บ่ต้อง <laughs> บ่ต้องให้ใครช่วยทำคลอดครับ ลักเกิดคนเดียวเลย ตอนนี้ก็รอฮกออกครับ น่าจะใช้เวลาหลายชั่วโมง ได้ตัวผู้ครับ สันดีไข่ยังมาแตกเลย สองตัวนี่เป็นตัวผู้หมดครับ เริ่มจะวิ่งแล้ว นั่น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  จะวิ่งแล้ว แม่มันตัวใหญ่ครับ ผ่านแม่มันย่ำ ก็เลยต้องดูแลหน่อยครับ ช่วงวันแรกๆตอนมันเกิดมันก็จะบนหางก็จะยุบประมาณนี้เลยนะครับ จะลึกเลย นี่เส้นเอ็นนี่หายไป ก็ที่ผมบอก อันนี้คือเกิดครับ เกิดแน่นอน แต่ผมไม่ได้พอเนาะ มันน่าจะมีอาการตอนเมื่อคืนครับ จริงๆมันก็ยังมาครบกำหนดแต่นะ เกิดก่อนกำหนดครับ ไป สองสามวันครับ จะกินนมอย่างเดียวได้นะ ทราบแม่มันตึงมาได้ ต่างจากลูกคอกสามตัวที่เคยเกิดมา นิสัยต่างกันเลย ชัดเจนครับ หันชัดเจนเลย เหลี่ยมตัวอาจจะดูน้อยครับ น้อยกว่าไออินตอนเกิด น้ำหนักก็น้อย เปิดเวทต่ำ แต่กินนมดีครับ ยอมรับเลย กินนมดีขนาด ตอนแรกเป็นกังวลครับ แต่ดีนี่ กังวลเรื่องมดลูกจะออกครับ หลังเกิด เพราะว่าวันไหนที่กินหญ้านักครับ จะมีปัญหา มดลูกเหมือนจะปูดออกมา ต้องคอยไล่ลูกตลอดเลย เมื่อแต่ว่ามันแรงครับ ก็เลยด่าไป บอก ถ้ามันผูกยังกินอี้อยู่ จะมาป้าออกคอกละ จะกักไว้ในคอกไว้ มันก็เลยเกิดเลย <laughs> เป็นลูกตัวน้อยครับ แข้งขาก็งามอยู่นะ แต่แข้งขาบ่ใหญ่ครับ แข้งขาตรง ตรงเป๊ะเลย มันดูสมส่วนครับ มันบ่ดูสูงเก้งก้าง แสนดีนี่จะดูสูง เพราะว่าลำตัวมันยาว แข้งขายาว ใส่บีฟมาสเตอร์ไปมันก็จะลดลงมาหน่อยหนึ่งครับ บีฟมาสเตอร์มันเป็นงัวกลางๆ ร้อยประมาณร้อยสามสิบปลายถึงร้อยสี่สิบประมาณนี้ครับ อันนี้ยังมาชิ้นกันเตอะ เดี๋ยวรอให้มันชิ้นกันก่อน แม่กับลูก แต่เรื่องการเลี้ยงนี่ผมมีปัญหาครับ แสนดีจัดการได้อยู่แล้ว เพียงแต่วันแรกๆนี่จะ จะรู้สึกกลัวๆกันหน่อยครับ แต่ลูกวันนี้จะกินอย่างเดียวเลย เรื่องสีนี่มันออกแดงไปหมดเลยบ่มีด่างเลย แดงเหมือนสายบีฟมาสเตอร์ไปเลย แม่มันนี่จะมีด่างอยู่ มีด่างเป็นจุดๆๆๆงามอยู่นะ ถึงจะได้ตัวผู้ก็เลี้ยงกันต่อไปครับผม นี่ ดูทรงแล้วแข็งแรงครับ แข็งแรง ตัวใหญ่กว่าหมาน้อยเดียวครับนี่ หมา <laughs> นี่งัวครับ จริงหมาก็ หมาที่บ้านก็เกิดแต่ว่าครับ วันต่อมาก็งัวเกิดต่อ เอ้นอนละ อยู่ในคอกควายก็จะสะอาดสะอ้านหน่อยครับ ย้ายมาไว้ตอนมาวัน น่าจะได้อยู่นี่หลายวันอยู่ครับ สักหกเจ็ดวัน ค่อยเอาออกครับ ออกเดินกับหมู เดินใกล้ๆครับ วันนี้ก็จะ น่าจะได้ตัดหญ้าแพงโกล่าครับ ไปแปลงให้ถึงหมดหมูเลย หมูมันก็อยู่ปุ้นครับ กินเพียงแห้งกันไปก่อน เรื่องน้ำนมนี่แสนดีมีนักครับ แต่เต้านมมันจะใหญ่ เฮ้ย หัวนมมันจะใหญ่ วันแรกๆอาจจะดูดยากครับ ต้องคอยจ่วย สักสี่ห้าวันไปก็น่าจะดีขึ้นครับ ลิ้นมันก็จะซากขึ้นแต่ว่าครูว่าจะกักครับ กักบ่ให้กินนัก แต่ว่าแมลงก็ดูแล้วก็บ่มีอาการนะ แสนดีนี่ขี้หวงครับ หวงลูก วันแรกๆนะ แต่วันต่อๆไปก็เหมือนโง่ต่อไปครับวันนี้นี่มีแดดมา กำหนึ่งครับ แดดออกมากำ ตอนนี้บดเลยล่ะ นี่ที่คอกควายมันเป็นขี้ฝุ่นครับ แม่มันก็กินเพียงให้หมดละนั่นนั่นผอมกระลองกองต่อไปนี้ก็จะอัดหญ้าเต็มที่แล้วครับ มันกินเต็มที่แล้ว เป็นกังวลขนาดครับ กลัวมันจะลากยาว กลัวมันจะเลยกำหนดไว้ครับ เพราะว่าปวดหัวขนาดกับเรื่องการกินนี่ จริงๆกินไปน้อยเดียวครับ แต่ขี้ปุ่มมันรู้ใหญ่ และนอนก็ลำบาก ไปกดพวกมดลูก จะยากให้มดลูกออกครับ เลยปวดหัวเลย ดีที่เกิดก่อนลูกงัวออกมาก็จะมีอาการเหมือนนอนสะดุ้งครับ เหมือนคนเหมือนกัน เหมือนคนน้อยครับ เกิดมา เนี่ยมันจะไล่หมาออกไปครับ ไปส่งออกไป เดี๋ยว ออกไป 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 ออก ไป ไว้มาติดตามเรื่องพัฒนาการและการเจริญเติบโตของมัน ดูจะเป็นจะได้ แต่ดูทรงแล้วกินเก่งแน่นอนครับ ใหญ่มาบ่ต้องสูงแบบแม่มันครับ เอาขอแค่สูงสักร้อยสามสิบก็น่าจะพอประพอประมาณครับ พอดี แต่ที่หันนี่สัดส่วนมัน มันดูลงตัวดีครับ แข้งขา ลำตัว คอ หน้าตามัน มันได้ครับ เดี๋ยวต้องมาวัดกันกำครับ ตอน ตอนใหญ่ แล้วก็การใช้ชีวิตความเป็นอยู่ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ปะกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปครับ สวัสดีครับ